สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอนเมื่อเมื่อนี้ก็แม่น้องแทนมาได้มาบ้านตัวเองเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อนี้ก็ มารอส้มรอเบิ่งเนาะ ว่าเพิ่น สิพากันเฮ็ดหยังอันนี้ก็อยู่เฮือนป้าพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้ก็เฮาก็ได้มาเฮือนป้าเนาะ เฮือนป้าก็สิหกในจักหน่อย เมื่อนี้ก็ได้มาบ้านแม่น้องแทนเองนี่แหละพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้ป้าเพิ่น ป้าเจ้าสิเฮ็ดหยัง
ตำข้าวปุ้น
สิตำข้าวปุ้นว่าซะ
อืม
ตำกระปุ่นซุ่ม
ตากตำข้าวปุ้นซุ่มพี่น้องเอ้ย ว่าสิแซ่บส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ
แซ่บนั่นแหละเนาะของเคยต่ำเพราะแห้งเลย
อ้าว <laughs> เคยตำแล้วจ้ะ
ไปตั้งตั้งร้านค้าได้
โอ้ย
<laughs>
ได้พี่น้องเอ้ย
อะไรเติบคนแหละ
อ้าวนั่นน่ะติปะ
โอ้ย
ตั้งร้านค้าเด้
คือเบิ่งตำบักหุ่งนะไปที่แท้กระถาแต่กูมาตำบักหุ่งนะ
อ
อืม
เราไปงานกับกูนี่ตำ
อืม
กูจะว่าสิเพชรบ่จัก
กระเทียม
หอมยังเนาะ
เฮ้ย
หอม
พี่น้องสิอ้อมพักว่าซะปะแล้วสิอ้อมพักพี่น้อง ไผอยากนะแม่น้องแทนหมุดจอออกมาเด้อพี่น้องเด้ออ้อมพักไผเคยกินคอมเมนต์มาบอกให้เด้อพี่น้อง ดอกมะม่วงกำลังเป็นพี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็เย็นเย็นหนาวพี่น้องเอ้ย นี่แหละคือบ้านแม่น้องแทนนี่อยู่เฮือนป้า อยู่เฮือนป้าเนาะพี่น้องเนาะ ไผก็คอมเมนต์ว่าบอกว่าให้แม่น้องแทนมารีวิวบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ้านแม่น้องแทนกะ ตำมักพริกแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอามักนาวลงเรียบร้อยมักเล่นลงไปพี่น้อง ปลาแดกรอเบิ่งรอส้มเนาะพี่น้องเนาะว่าสิใส่แป้งนัวนี่คือเฒ่าแม่บ่เนาะ เฒ่าแม่นี่เพิ่นใส่เทื่อละจองเนาะพี่น้องเนาะ ปาดมักเล่นลงไปพี่น้อง อืมปลาแดกปลาแดกก็บ่แม่นปลาแดกปรุงดอกพี่น้อง
กระแดกบ้านเฮานี่แล้ว
ปลาแดกฮะบ้านเฮานี่แหละปลาแดกเฮ็ดเองพี่น้องเอ้ย อืม น้ำลายแตกบ่พี่น้องมาเด้อมาเด้อ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเป็นนัวพี่น้อง อืม ประหยัดดีนะพี่น้องเนาะ เครื่องบ่วง น้ำมะนาวพี่น้อง แม่น้องแทนซื้อมามื้อนี้แหละพี่น้องไอ้ข้าวปุ้นแม่น้องแทนก็บ่มีเงินบ่มีคำซื้อสู่ป้าสู่ลุงกินเนาะแม่น้องแทนก็ได้พอซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย พออยู่พอกิน
ให้บ่หลายให้เนาะ ให้มันได้หลายแน่
ถ้าแม่น้องแทนมีเงินมีคำก่อนจึงสิซื้อมาสู่ป้าสู่ลุงสู่ พ่อใหญ่แม่ใหญ่กินเนาะพี่น้องเนาะแม่น้องแทนก็ นี่แหละคือพี่น้องเห็นแต่ละมื้อแหละเนาะพี่น้องเนาะ ใส่มะกอกพี่น้องอืม
พ่อบ่เฮ้ยมึง โอ้ยเขาเก็บมันกระทินแก่เลยเนาะ
โอเคค่ะ
งั้นก็ไม่อ่อนเลย
อืม
อืม
ตัดอยู่นั่นน่ะ มือมือมือมึงดึงอยู่
อืมพี่น้องข้าวปุ้นสามโลพี่น้อง ไผก็ว่าไผก็คอมเมนต์ว่าแม่น้องแทนคือมาบ่มาอยู่พี่ ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะเฮือนก็ยังบ่แล้ว บรรยากาศอยู่บ้านแม่น้องแทนก็พอดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ รอเบิ่งรอส้มตอนนั้นยวกเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องโคกน้อยโพดพี่น้องเอ้ยล้นโคกซ้ำ
โคกไงมีก็บอก
ห่วยมันบอกมา
เฮ้ยงมอยู่น่ะ
อืม พี่น้อง พาอยากนะแม่น้องแทนหมดจ่อออกมาเด้อพี่น้องเด้อ อืม มีตอนมีตอนประแดกน้ำพี่น้องเอ้ย
จีกเนาะ
จีก
จีกโอ้ยผักแซ่บนะโทษดิ
เอาเอาเท่เลย
อืมโคกน้อยพี่น้องสิยั่วเอาพี่น้องเอ้ยบัดนี้นะ รอเบิ่งรอส้มตอนกินเนาะพี่น้องเนาะว่ามันสิแซ่บสินัวส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องรอ
บ่ได้แล้วมันไหลหลุดหลุดอยู่
รอกินเนาะพี่น้องเนาะใส่มาเบิ่ง
มามากินนี่
อืมพี่น้อง
แซ่บคือยังนี่ เป็นแต่แซ่บเด้อ
ใส่กระซ้ำเลยพี่น้องเอ้ยมีแกงหน่อไม้น้ำพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อพะอยากหมดจ่อมากินนะแม่น้องแทนเด้อ
มาเด้อมาเด้อ มามา
มื้อนี้ก็แม่น้องแทนมาหาป้าหาลุงมาหาบ้านนี่แหละเนาะ
อืม บ่อยากส่งเลย
เจ็ดพัน
หักเงา
กดคำใหญ่ๆเอา ลงไป
นี่แหละคือพ่อใหญ่แม่น้องแทน เพิ่นอยู่กับ ละบ่าว มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
มามามากินบ่
อืม
มาเด้อ
อันนี้ก็คือแม่ใหม่ของแม่น้องแทนเลยเนี่ย
มาเด้อมาเด้
นี่แหละพี่น้อง
อกินแซ่บขนาดเลย
จางที่สุด
จางว่า
อืม
เพชร
ยังบอก
จางเลย
เพชรทำเพชร
อืมหมดจะออกมาเด้อพี่น้องเด้อ
อืมกูก็ว่าพ่อ
เอาเข่านะแม่พ้น
คือว่าไปเอาถ้วยไหมเลยไปเอาถ้วยมาแบ่งไป
เอาถั่วมาแม่ร้อย
เอาลูกกันมันกินได้พ่อ
บ่ได้หรอก เพชรแห้งเพชร
ไอ้เฮ้ยที่เผามากินแกงไม่สิ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาเด้อหมุดจะออกมากินนะแม่น้องแทนเด้อ ไอ้พ่อสิเอายัง
แต่น่ะ เฮ็ดเนาะ
เอาป้าเอาได้สับประกบไหม
นั่งลงห้ามหลัง
เผ็ดเผ็ด แต่ว่าเห็ดเป็นทาง
น่ะไม่ได้เบิกว่า
เขาไปเขาเรียกนะ ฮะ ไม่รู้เหรอเขา
อืมแกงหน่อไม้พี่น้อง
เพชรลูก ถอย
เขาก็ออกมาแล้ว
จ้าเลย
ถอยถอยมันเพชรลูก
มามา เอาคือพวกเขามากินน้ำกันพล
ขามาลูกเลย
เขามาไม่ไม่เขามากินนี่ไปไว้นั่งนี่
ขามา จะมีไผ่นี่
อืม
เอาบ่วงมาให้มันนะ
เอาบ่วงเลย
นี่แหละ
อืม
แหลมทองเอาคือกินวะ
เอามาไหม
มาแม่ลูกแกงมาไหม
มานะแม่ เอาลุงได้สบาย
ลูกเพิ่น มามัน อืมแกงมาคือคมเหรอวะ
เนาะก้มขักกันเลย
คมปากคมหมักอะไรเนาะ
มึงบอกว่ามันติดตาม มัน เห็ดห่อตอก
บ่ว่านไปใส่
แถมหัวมันเห็ดแถมหัวมัน
แซ่บพี่น้อง
เอาไปเลยได้เนาะทอยพริกเนาะเพชรเนาะ
มาพริกมาหมอกันเลย
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
แต่ยังวะ
ชวนคุยมีไป ถอดกุ้งบ้าง ชวนคุยมีไปถอดกุ้งบ่หัวก่อนทอน อะไรทอน
โอ้ขายแต่เจ็กจานถูก เนาะโอ้ อืม
หลาย
ปะ
คืออยากกินก้อยกุ้งผักชีนะ
ป้าหันกล่องใส่ก้น
ผักชีกูขนาด
เอาหันกล่องใส่ก้นหันก้นใส่กล่องก็มาแน่
หันกล่องใส่กล้องขอโทษขออภัยพี่น้อง
ป้าเพิ่งจะลงมา
บ้าไงโอ้ไงไงเหงาไง
ป้า ขอโทษขออภัยป้าอันพี่น้องเนาะ
ป้าบ่เห็น
ป้าบ่เห็นบางใดนี่ <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง
ยกเขามาเนี่ย ตอนทองว่าๆไปเนี่ย
เขาก็เบิด
อืมพี่น้องพักแวน
อืม
กินกับแกงหน่อไม้พี่น้อง
ทั้งแกงทำไมทั้งสั่ว
มามาแกงไม่แซ่บไปแล้วนี่
อืม
ไปห้องอันนี้ก็แต่ไปเลย ลองใช้ไปห้อง
เออไหน
แต่ ร้อยไปห้องแต่
ไปไหมตามกุ้ง
ถ้ากินตอนตอนเขาพูดแล้วไม่ได้
แม่แล้วไปเบิ่งเครื่องมาเก็บ
กูว่าจะทำมัน ไปห้องแต่มากินตำเขาพูด ไปทางอะไรลูกไปกินแต่มันไปจำข้าวปุ้นมัน
เขาสั่งทั่วเขาพูดว่าเขาช้าเงี้ยว่า ไปลูก
พี่น้องกินน้ำกัดหลายคนจะแซ่
กินหลายคนจังแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ อืม
ข่อยเจียวมาหรือว่าคือบ่แบ่งมาให้เจียวมา
บ่เห็น
ที่เลยไปแขกมาพก
นี่แหละพี่น้องพ่อใหญ่ของแม่น้องแทนเนาะ เพิ่นก็เฒ่าแล้วแต่หกสิบปลายมันบ่พอ หกสิบปลายแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าแม่ใหญ่ของแม่น้องแทนน่ะเพิ่นได้เสียชีวิตประมาณฮอดจะสิบปี
มันฮะ
เจ็ดปีแปดปี
เมาเลย
ประมาณเจ็ดแปดปีนี่แหละพี่น้องเอ้ย
แปดปีนี่
พ่อใหญ่เพิ่นก็นี่แหละหกสิบปลายเพิ่นก็ หาข้าวกินข้าวแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ก็แปดปีปีนึงเหรอ
ดีแล้ว ดีแล้ว ย่าย่าเขา
เขามาเธอเนี่ยเธอหน่อยพี่น้องเอ้ย
แท้เด้
ปวดกูนั่งอยู่จักอยู่ใจ
ดูเฮ้ยกูใบหน่อย
อยากยัง
น้ำมันพี่เฮ้ยนัวเฮ้ยน้ำมันลุ่ม
ใจนะ
อืมขอโทษขออภัยพี่น้อง
ปีก้อนประแดกนี่เฮ้ย
อีกก็ประเดี๋ยวให้พี่น้องมึงดู
อีกมาก็
หมอมันเชียร์หมอเงินหมอมันพวกเขา
อืม ให้เขามาเปลี่ยนหายบ่พอ
เออเขาพวกไทยเขาแล้วมาเปลี่ยน
อีหยัง หมอหยัง
หมอหันมาละ
หมอพูดมาพวกเขา
บริเซียเงินแต่ว่า
มันเป็นแผ่นที่ค่อยซ่อนไว้
ต้องเชียร์หรอวะ
ใช้ของตื่นมันบ่เดี๋ยวนี้ พวกเสาไหน
พวกเสา
ตะปูนนะของตื่นมัน
ของเต๋อมัน
แต่จะเปลี่ยนมันหยัง
มันบกปิ่นมันเชียร์
มันบ่ปิ้นแล้วมันเฮง
ไผบ่ได้ใส่บ่แม่นบ่
มันบ่มีไพ่เห็ดมันมัน ใต้บ่ได้ไพ่มันเชียร์จะมันเชียร์อะไรใส่เราเชียร์หัน
มาเด้อพี่น้องเอ้ยจีต้นประแดกเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บอยู่แค่นี้
เอาเชียร์ของเตอร์
มันไม่หรอก มอเตอร์มันเนี่ยมันตายของเตอร์มันมันตายมันก็บ่ปิ้นคือว่าไพ่เขาคือเขา
มันบ่เผาสลีไพ่นะ
ย่านมันมีคนได้บ่หนึ่ง เขามาแต่ก็มาเบิ่งก่อน ถ้ามันนะเป็นแนวนั้นมันจะอืม แม่น
มัน
แต่ก็นะมาตรวจสอบนะงานนะก่อนตายแถวงานนะ
โอ้ยเนี่ยนี่แม่แบนปิ
อ๋อเขาบ่ได้เบิ่งเลย ก็ ไปเลยไปดูเลยอันนั้นก็คือกันแล้วเบิ่งกัน เราผู้ สร้างไฟโดยเฉพาะ
ทอนเบอร์เทเล
อืม
อืม
คือเขาพูดนะ
อืม
สิบห้าสิบห้าพันกี่หกสิบบาทพี่น้องเอ้ย
มึงเขาซื้อตลาดมึงทราบไหม
บอกคือ
ซื้อตลาดนะ แต่ ไม่จะเกี่ยวคนนะ
เออโทษเป็นไทย
อืม มันบ่วงตักมันไหล กูก็ต้องตักตัวนี้ขนาดอีเงี้ยมันกูลงมาสองอัน
โอ้โถสมพอ อยู่ในแม่ปุ้งพุ่นจ้ะ เอ้ยอีน้อยน้ำมันมาก
มันอยู่ในเข้า
เออเออ
อย่าง เอาเรื่องมืออื่นบ่เห็นเท่าได้
โอ้ยบอกแปลกใจเลย
สิไปมืออื่นนี่อีก
ใครสิไปนะ
นี่มันมาบ้าน
ป้ามาดูก็บ่วงไปทางป้า
มาป้าลูกนะ
บ่วงเอ้ยอยากบ่สุด
ขอลูกนะ
โอ้โหคือตอนนั้นคิดตอนในแกง
พี่น้องน้องอะน้องอัน
ตรงนี้
น้องดีนะเพิ่นสิเมื่อคลอดลูกอยู่พังไทยพี่น้องเอ้ย
มันคำเดี๋ยวเออเมื่อก่อนอยู่เมืองอำเภอ
คลอดอยู่อำเภอ
อะไรก็บ่ง่าย
สบาย
ห้องแล้วเจ้าของบริยินกินตำกระปุ้น
หาหมอโลด
กินกระปุ้นเด้อพ่อเฒ่าบ่ทุกผู้ทุกคนน่ะมีแต่แม่มูนได้ยินน่ะได้มากินนะ
จะมาจะมา
ว่ามาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้ออยู่
พี่น้องมากินข้าวบ่
อืม
ลาแล้วพี่น้องกินหนาพอกันใหม่อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนเนาะสบายดี บ๊ายบาย